เทศบาลเมืองมหาสารคามให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมมาริน นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ นำโดยนายสกล ไกรรณภูมิ นายกเทศมนตรีเมืองบุรีรัมย์ และคณะศึกษาดูงาน โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และพนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานในครั้งนี้ ด้วยเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ กำหนดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ การเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต อนามัย และโภชนาการ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้สูงอายุมีทัศนคติที่ดีต่อการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่า และเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เปิดโลกทัศน์ ได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นอื่น เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย พิธีกรกล่าวแนะนำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากนั้นได้ศึกษาดูงานโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ชมการแสดงของโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต เทศบาลเมืองมหาสารคาม และชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ มอบของที่ระลึก และเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สมุนไพรพื้นบ้าน โรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิตเทศบาลเมืองมหาสารคาม